อ่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมกันอีกเช่นเคยนะครับ SaiYa Gamer นะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับอ่าเห็นมีเพื่อนๆขอเข้ามานะครับว่าให้ผมเนี่ยเอาน้องซาโฮนะครับอ่าไปลงลีกให้ดูหน่อยนะครับอ่าไปลงลีกให้ดูหน่อยนะสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นอ่าวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับอ่าสำหรับลีกประจำวันนี้นะครับลีกประจำวันนี้เนี่ยเป็นแผนที่เซิร์ฟสเก็ตนะครับอ่ะโอเคนะครับผมในเมื่อเพื่อนๆขอมานะผมก็จะจัดให้นะครับอ่ะโอเคสำหรับซาโฮที่ผมใช้นะครับเป็นเซตเดิมกับเมื่อวานที่ได้รีวิวไปเลยในโหมด ดี แอล ซี นะครับอ่ะผมจะใช้เซตเดิมเลยนะเซตเดิมที่เหมือนกันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าถ้ามันลงแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับอ่ะน้องเนี่ยจะไหวไหมนะโอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันเลยนะครับแชมเปี้ยนลีกวันนี้นะเป็นด่านเซิร์ฟสเก็ตนะครับเป็นด่านเซิร์ฟสเก็ตนะ <coughs> อืมเป็นด่านเซิร์ฟสเก็ตนะครับวันนี้นะอ่าเจอไกอานะครับเจอเบต้าเลยนะเปิดมาตาแรกก็เจอเบต้าเลยนะอ่ะ
ได้เล่นก่อน
โอเค
ได้เล่นเป็นคน
ในเรื่องเป็นคนที่สองครับอ่ะโอเคสำหรับน้องซาโฮนะครับ
เล่นไลน์เกมเศรษฐี
จี้ที่ผมเอามาด้วยในวันนี้เนี่ยก็คือหมวกไทเทเนียมจู่โจมนะครับหรือหมวกไทเทเนียมโจมตีนะครับแล้วก็ฝังออฟนะครับอ่าป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็โดนก๊อปปี้ระเบิดนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์เขียนแบบเรียววาร์ปนะครับแล้วก็ไพ่ทาโร่หมีนะครับอ่ะโอเค
ฟังก์ชันพิเศษแสดง
อันนี้ไกอาเขาได้เปิดก่อนนะครับอ่ะไกอาได้เปิดก่อนนะอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่าโอเคสร้างไปนะครับโดนก๊อปปี้ของเราออกนะอ่ะยังไงดีเอ่ยไกอานะนี่เป็นเซตที่ไกอาเอามานะครับอ่ะอืมของเขาเป็นตัดนางฟ้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะแล้วก็มีแกนแม่เหล็กไว้ burn โล่ด้วยนะเอาเรื่องนะครับอ่ะเอาเรื่องเลยนะอ่ะโอเคนะครับสลับกันทาสีนะ
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
อ่ะปึ๊บเขาให้นะครับสลับกันทาสีนะครับอ่ะเขาทาเราเราทาเขานะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่ะสร้างแลนด์มาร์คอีกหนึ่งทีครับอ่ะยังไงดีเอ่ยยังไงเอ่ย <laughs> จบได้หรือยังถอยนานเหลือเกินนะ
ดับเบิลสิบ
อ่ะออกเกาะนะครับมีออกเกาะนะออกเกาะเขา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะอ่ะออฟออกเกาะเขา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
อ่ะยังไงเอ่ยปาบเขาให้นะครับอ่ะจบได้หรือยังจบได้หรือไหมเล่นนานไปแล้วเออจบได้ยังจบไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
<laughs> ยัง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 จะกระโดดไปตรงนู้นต่อนะ อ่าป้าบเขาให้นะครับอ่าเอาไปครับผลกระทบแน่นอนนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่าแม่ยงแม่เล่นทางนั้นนะครับอ่ามาทอยครับ
ดับเบิล
สิบสองครับผมเตะเตะไหมอ่าเบิร์นโล่ไปหนึ่งทีนะครับตาม step เลยนะ
ช่างพิเศษแสดงผล
อ่าเบิร์นโล่ไปหนึ่งครั้งนะครับอ่า อ่าโยนอีกหนึ่งครั้งไหม อ่าโยนอีกหนึ่งครั้งนะครับโล่เหลือสองครั้งนะอ่ากระโดดอีกหนึ่งครั้งนะครับอ่า มาตรงนี้นะครับอ่าอีกหนึ่งครั้งนะครับโล่เหลืออีกครั้งเดียวนะครับอ่า เจ็ดครับ อ่าทอยเจ็ดออกเก้านะครับอ่าอ่าโล่เขาหมดแล้วนะ
เสี่ยงดวง
ปึ๊บใต้ฝุ่นนะอ่ะโอเค ยังไงต่อเลยไก่อาน้อย ฝังอัญมณีอัญมณีมาด้วยนะเมล็ดพันธุ์ต้องคำสาปนะครับอ่ะ
สิบสอง
สิบสองครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
อือฮึ ยังไงต่อเลย อ่าจะจะเรียกแล้วนะโดนโล่ผมหมวกหมวกป้องกันออกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะ ยังไงต่อเลย ยังไงต่อเลยน้องไก่อายุ
หก
หกครับอ่า โอ้ย
ช่างพิเศษแสดงผล
ยังไงดีเอ่ยยังไงต่อครับ ตะกี้เอฟเฟกต์ป้องกันอันตรายผมออกนะตอนที่เขาเขาทอยผ่านนะ อีกครั้งไหมโอ้ย ยังไงต่อครับ โล่มันหนาจริงๆนะไกอานี่กลับมาซีอีกครั้งหนึ่งนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ป้าบเข้าให้นะครับงานจะเข้าเลยนะครับดูท่าเนี่ย ตัวอะไรนะครับโล่หน้าหนานะ เรียกไปอีกทีนะครับอ่า โดนเรียกแน่นอนนะคราวนี้นะอ่าปั๊บปุ๊บโดนขังโดนขังกรงไปหนึ่งทีนะ
ดับเบิลสอง
สองครับผม
ใช้การป้องกันนะใช้การป้องกัน
โอ้โห ต้องใช้แล้วล่ะโดนตัดไหม กู้ไปหนึ่งทีนะครับอ่ะกู้ไปครับ
ไม่นะ
กู้ไปครับอ่ะกู้ไปครับ เอาไงดีเจ็ด
เจ็ด
โอเคเจ็ดไปก่อนครับ
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
มาตรงนี้
โย
อือฮึ อืม ไงดีวะ ข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าข้างหลังอ่ะมาตรงนี้ก่อนครับอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ปึกเข้าให้ทีหนึ่งนะ กระโดดไปต่อครับผมมามาตรงนี้นะครับเรียกไหม อ่าป้าบนะครับเรียกมาหนึ่ง step ถ้วนนะครับอ่าเอฟเฟกอ่า เอฟเฟกผลกระทบออกนะครับอ่าตัดนางฟ้าไปอีกหนึ่งทีนะครับผมอ่าไกอากู้ไปนะครับจังหวะนี้ อ่าฝั่งตรงข้ามกู้ไปหนึ่งทีนะครับยังไงต่อเลย
ดับเบิล
เจอผลกระทบเข้าไปนะ มันเรียกผมไหม อืม คือไอเอฟเฟกต์นี้มันยังดูดไปอีกนะ โอ้โห ดูดกูอีกนะนั่นไง โดนไหมล้มอะไรไหม โอ้โหซีดเลยนะ หมวกช่วยไว้นะครับอ่ะ
สอง
หมวกช่วยไปครั้งหนึ่งนะ เรียบร้อย เรียบร้อยไหม สามสิบเอ็ด เอ็ม ไอ้เมืองมัน เมืองมันไม่แพงเหรอ โอ้เมืองเขาไม่ได้แพงดีนะ เขาไม่มี ไอตัวเพิ่มค่าผ่านทางเหรอ อ่าสิบเอ็ดครับผม จบได้ยังจบ จบเหรอไกอาร์มเล่นนานมากเลยอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่าปั๊บผม อ่า สร้างแลนด์มาร์คครับผม ออกไปอีกหนึ่งครั้งถ้วนนะ โอเค ยังไงดีเอ่ย ต่อไหม จบไหม จบยัง
ตาฉันแล้ว
อ่า โอเค คือเนี่ย มันขโมยตังค์นะ แบบ <laughs> คือเงินมันเยอะไง
สิบสอง
ปรับนะครับ เตะไปหนึ่งสเต็ปถ้วนนะครับ แต่ว่ามัน มันลงหลุมดำมันนะ โอ้โห
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ลงหลุมดำอีกวะ สิบสอง โอ้ย เต๋าไม่ออกอีกนะ กระโดดไปหนึ่งครั้งนะครับ ขยิงไปหนึ่งทีอ่ะ ปึ๊บ ยังไงต่อเลย
มาร์ค
เนี่ย เขาลงหลุมดำเขานะ จริงถ้าไม่ลงหลุมดำนะ งานเขางอกแน่นอนนะครับเนี่ย สามร้อยกว่า เอ็ม เนี่ย เชือดผมอีกอ่ะ ดูดิ เชือดไปไหนวะ นั่นไง โอ้โห ขังกรงปุ๊บ อ่ะ ขังกรงไปหนึ่งครั้งนะครับ ไหวไหมวะ ร้อยยี่สิบสาม เอ็ม มันกระโดดมาไหม พื้นที่หลุมดำช้อนไปลงตรงนั้นหรือเปล่า ไม่ช้อนนะ ปั๊บ กระโดด มาที่เราไหม ไปตรงนั้น มันสร้างแลนด์มาร์กอีกไหม ผมอยากจะเตะไปลงแบบให้จังๆสักครั้งหนึ่งนะ ปาบเข้าให้นะครับ ยังไงต่อเลย ดีๆนะลูกช้อนไหม เขายังลงที่เดิมนะ เมืองนี้กี่ เอ็ม เลย เมืองนี้ยี่สิบเอ็ด เอ็ม ทาสีไหม นั่นไงว่าแล้ว
ตาฉันแล้ว ไม่นะ
สิบ เออ เตะไหม เออ เตะหน่อย <laughs> เตะหน่อย ไม่ไหวแล้ว
แสดงผล
ตรงนี้ พื้นที่สเก็ตเหรอ เจ็ดร้อยกว่า เอ็ม นะครับเรียบร้อยเลยนะล้มละลายไปเลยนะครับอ่า
ยอดนักลงทุน
โอเคนะครับผม เจอผลกระทบเจอลูกไฟเข้าไปนะสกิล skill อะไรไม่แสดงผลนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูกันในตาที่สองนะครับ โอ้โห ถือว่าโอเคอยู่นะครับอ่ะ ลงลีกนะถ้าเราเล่นจังหวะดีๆเนี่ย แต่มันต้องมันก็ต้องแล้วแต่ด่านด้วยนะสำหรับซาโฮเนี่ยอ่าเจอเบต้าอีกหนึ่งตัวนะครับอ่าอีโวอนุบิสนะโอ้โห
ก่อน
เดี๋ยว
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ป้องกันสองครั้งฮะมีเกาะมีโล่ มาเล่นคนที่สองตามเคยนะครับเจออนุบิสนะ มีทั้งดูดมีทั้งหมอกนะมีทั้งหุ่นไร้กานะครับอืม มา
สอง
สองครับอ่ะ
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
สร้างไหม อ่าไปเมืองทาสีก่อนอ่ะยังไงดีเลยสเก็ตบอร์ดทาสี ปาบเข้าให้อ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เจอหมอกไปหนึ่งทีนะครับแรนเราผุดไปหนึ่งครั้งนะอ่า แรนเราผุดไปหนึ่งครั้งนะครับอ่ะปาบเขาให้นะครับสร้างตรงนั้นอีกทีนึงนะกระโดดขยิงไปอีกหนึ่งครั้งนะครับอ่ะยังไงต่อเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
เมืองผุดไปหนึ่งทีด้วยนะอ่ะโอเค อือฮึ ต่อไหมลูกอ่าสิบเอ็ดนะ เขามีออกเกาะไหม ตัดนางฟ้าเจ็ดสิบห้าอ่าเขาไม่มีออกเกาะนะครับอ่าเขาก็เลยต้องถอยให้ได้เมืองคู่เนาะ ไอ้ให้ได้เมืองขี้นะครับอ่า ปราบเขาให้นะ อือฮึ มา อนุบิสไม่ต้องถามครับผมเอาผลกระทบไปเลย เออ โอ้กูเล่นยากเลยทีนี้เจอหมอก
หก ตาฉันแล้ว
ปั๊บเข้าให้ อือฮึ
สิบ
สิบครับ
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
คือหมอกมันคุมหมดทั้งไอ้นี่เลยเนาะทั้งพื้นที่เลยเนาะดูดิ
สอง
<coughs>
สาม
เขามีโล่ไหม นั่นไงโล่เพิ่งติด <laughs> ติดแล้วจ้า
สร้างแลนด์มาร์ค
ถึงไหม หนึ่งสองสามสี่โอ้โหช่องเดียว
ฟังก์ชันพิเศษแส
ลงตรงไหนดีเลย อย่าบอกว่าลงเมืองเรานะ นั่นไง อืม ป้องกันเอฟเฟกต์ไปหนึ่งครั้งอ่ะติดผลกระทบไปหนึ่งที เขาต้องใช้นางฟ้านะ เมืองไม่ได้แพงนะใช้นางฟ้าเหรอ สร้างเรนมาอีกหนึ่งทีนะ โดนก็ไม่ออกนะ ผมอยากให้โดนมันทาสีมากเลย อยากเรียก ขอสิบเอ็ดหน่อย
สิบเอ็ด ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
ถ้าเกิดว่าเราทาสีแบบนี้มันจะเรียกไหม ป้าบทาสีปุ๊บลงปุ๊บเรียกไหม อ่า ติดโล่ไหมตะกี้ ตึ๊ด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 อ่ะ อืม ปึ๊บปั๊บอ่ะโอเค เตะถึงไหมอยากเตะมากเลย เตะออกไหม ไม่ออกเหรอ
ชันพิเศษแสดงผล
อือฮึ มาตรงนี้อ่ะฮะ ปั๊บมานี้ เรียกไหม เรียกไหม ปั๊บติดเกาะนะติดเกาะนะ อือฮะถ้าถ้ามานี้มันเรียกไหมอ่ะ ไม่เรียกนะ ตึ๊ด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 อ่ะโอเค สองครับ โดนออกไหม โอเคเมืองเราผุดขึ้นมานะอ่ะเมืองเราผุดขึ้นมานะตรงตรงนี้นะฝั่งตรงข้ามดูดนะครับผมติดหมวกไปหนึ่งที่นะ อืม
ชันพิเศษแสดงผล
มันจะทาสีแล้วอะ ปั๊บตรงนั้นดูดไหมดูดอีกแล้ว เออเมืองผุดไปหนึ่งเมือง สิบสองครับโอ้โหติดหมวกไปอีกทีนะเขาเตะแล้วนะตะกี้เนี่ย ไอ้ไม่ใช่เตะนะครับเสกหุ่นไล่กานะ สิบเอ็ดครับ
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
อ่ะมาตรงนี้อีกอ่ะยังไงต่อเลย ปั๊บ อ่ะเอาเมืองตรงนั้นอ่ะ เมืองผุดไหมเราทาสีไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูดอีกหนึ่งทีนะครับโดนดูดนะ อ๋อหมวกออกนะครับเหลือหมวกเหลือหมวกอีกครั้งหนึ่งนะโชคดี โชคดีโชคดีหมวกช่วยไว้ ป้าบเข้าให้นะครับนี่ไงมันโดดไปทาสีก็
สร้างแลนด์มาร์ค
อือฮึ สร้างบ่อยยังเลยวะ ป้าบเขาให้นะครับดูดอีกทีหนึ่งนะเรียบร้อยนะครับโดนดูดนะ
ใช้การป้องกันไหม
สิบ สิบห้าโอ้โห
ใช้การป้องกัน
โอเคตัดนางฟ้าไหมโดนตัดไปนะ อ่ะกู้ครับ
ไม่นะแล้ว
สอง
double สอง
อือฮึ มาตรงนี้ก่อน
ตาฉันแล้ว
โอเค สองอีกทีนึง
double สอง
มาตรงนี้อีกทีนึง
ตาฉันแล้ว
สาม ขอสามให้ฉันได้ไหม
สาม
โอเคกลับมาที่เดิมครับ
ช่างพิเศษแสดงผล
ป้าบเข้าให้นะครับเหวี่ยงมาหนึ่งทีนะโล่เขาหมดนะครับตะกี้เนี่ยโดนเหวี่ยงไปหนึ่งครั้งนะ อ่ะยังไงดีเอ่ยกู้ไหม
ยอด
อ่าเขากู้มาก่อนนะ อ่าฮะเขากู้มาก่อนนะอ่ะโอเคผมมาตรงนี้ครับ ป้าบเข้าให้นะครับเหวี่ยงอีกหนึ่งทีนะครับอ่า
ยอด
เรียบร้อยนะครับอ่าเหวี่ยงไปสองครั้งซ้อนนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
โอเค อนุบิสนะครับอนุบิสนะอ่า โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันในตาที่สามกันเลยนะครับอ่ะ อนุบิสนะครับอ่ะ แต่ฝั่งตรงข้ามก็ถือว่าโหดมากนะครับตะกี้เนี่ยเขาทั้งทั้งสร้างแล้วก็ทาสีแบบรัวๆเลยนะ ผมก็ อ่าเกือบพลาดเป็นเหมือนเหมือนกันนะครับอ่ะเจอใครเอ่ยเจอมารินะครับอ่ะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เจอน้องมารินะ
เย้ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลยมาเล่นไลน์เกมเสร็จ
หมวกไทเทเนียมจู่โจม ของผมจะเป็นแบบ limited นะแต่ของเขาจะเป็นแบบปกตินะครับที่ไม่เติมแบบ limited นะ น้องมาริเออ น้องมารินี่สายไหนวะอ่ะช่างมัน น้องมาริสายวิ่งนี่วะ อ่ะไม่เป็นไรนะครับอ่ะสายวิ่งก็สายวิ่งนะ มาเจอกันหน่อยครับอ่ะ
double สอง ตาฉันแล้ว
ใครยิงไหมไม่ไม่ใครยิงเหรอ
สี่
สี่ครับ โดนไหม ยังไม่ใครยิงอีกนะ ปั๊บปั๊บปั๊บอ่า
สี่
คุกกี้สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ามารีมีตัดนางฟ้านะครับ
ช่างพิเศษแสดงผล
มีนีออกเกาะนะครับตัดนางฟ้าเขาสี่สิบนะแล้วก็มี double สามสิบด้วยนะครับอ่ะแล้วก็ออกเกาะเจ็ดสิบนะ อ่ะโอเค มารีวิ่งใหญ่เลยนะอ่ะ <laughs>
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
ปั๊บนะครับเขาจะเล่นรายนั้นนะ อ่าโอเคนะครับเมืองเราผุดไปหนึ่งทีนะอ่า
สร้างแล้วนะ ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
ปั๊บนะครับอ่ายังไงเอ่ย ไปเล่นตรงนั้นต่อนะอ่าปราบวิ่งไปอีกหนึ่งทีนะครับอ่า ยังไงดีไงปั๊บ
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
ฮะ โอเคเข้าไปทาสีนะ
โย
จะทาสีมังเกาเหรอนั่นไงเรียบร้อยละเสียวิกให้น้องมารีไหมเนี่ย
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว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  งานงอกละ งานงอกกระจ้าน้องมาริ
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
อ่ะโอเคซื้อต่อมาริก่อน
โอ้เย่
ต้องตัดเมืองก่อนไม่ได้ไม่ได้ เกมวะเนี่ย
ใช้การป้องกันนะ
สามารถเอ็มโอ้
ใช้การป้องกัน ไม่นะ
ทำลายเต่าด้วยนะติด <laughs> โดนหมวกโจมโดนไอ้ไทหมวกไทเทเนียมจู่โจมไปนะ ทำลายเต่าเราด้วยนะโอ้โห
Double
สองครับโอ้โหมาทาสีกูกลับแล้ว
โอ้
<laughs> มาริมาทากลับนะครับอ่า อ่าโอเค ทามาทากลับไม่โกงนะเรียบร้อยนะครับอ่าแพ้วิกน้องมาริไปนะ อ่ะโอเค ตะกี้ในไพ่ทาโร่เนี่ยผมอาจจะเลือกผิดนิดนึงนะอาจจะเลือกน่าจะเลือกการวิกมานะครับอ่ะ โอเคไม่เป็นไรนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูกันในเกมที่สี่กันดีกว่านะครับอ่ะ มันยังขาดเท่าไหร่นะ อ๋อโอเค ผมน่าจะแพ้ครบสามครั้งแล้วเนาะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะแชมเปี้ยนลีกนะ อ่ะโอเคนะครับผมประมาณนี้นะก็คร่าวๆนะครับตามที่เห็นนะครับก็ถ้าผมเล่นคู่กับอ่าจี้พวกนี้ก็คือมันสามารถอ่าไอ้ไพ่ทาโร่เนี่ยมันมันสามารถรับมือได้หลากหลายรูปแบบนะครับอ่ะเว้นของมารินะครับตะกี้เนี่ยผมก็เลือกผิดไปนิดนึงนะครับในตาสุดท้ายเนาะถ้าเลือกเป็นการวิกมาเนี่ยน่าน่าจะไม่โดนวิกนะครับคิดว่านะอ่ะ โอเคประมาณนี้นะครับผม อ่ะก่อนจากกันนะครับเพื่อนๆนิดนึงนะครับผมอ่ะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหนึ่งติดตามของท่านเนี่ยไม่เสียเงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับแต่เป็นกำลังใจที่ดีๆนะครับให้ผมได้ทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปนะครับผมอ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมโชคดีทุกท่านนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ น้องมาริน้องมาริแพ้น้องมาริได้ไง